สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันยางอะไร น้ำค้างหรือน้ำฝน พี่น้องเอ้ย พ่อน้องเท็นนอนเถียงนาคนเดียว ตอนนี้นางยังไม่ตื่น หรือยังไงคะท่านผู้ชม เย็นสบายเด้อพี่น้อง นอนเถียงนา ปาดโธ่ จนบ่เห็นหยังเลย มื้อนี้ซุมเฮาสิเกี่ยวข้าวพี่น้อง โอ้ ลุง จะเกี่ยวข้าวนาโนน ลุง <coughs> ลุง ลุงเท็น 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 โอ้ เจ้าคือมานอนตื่นสวยแท้เฮ้ย ป๊าด ตัวพ่อใหญ่อันนี้ ม้วนตกตะล่างอีก ลุกสิครับ 6 โมงแล้วครับ ป๊า มาดูสิน้ำค้างน่ะ
แต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่ 3-4 ทุ่มเนอะ หมอกมันลง
ป๊าด สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้อง เจ๊บ่เหลียวเห็นเถียงนาเจ๊ดำเนาะ ตื่นมาอย่าลืมหดอันให้ต้นดอกไม้เด้อลุง หมอก ไก่เอ้ย โอ้ย มันลงแต่เมื่อคืนลุงเทนเพิ่นว่า <coughs> โอ้ ตัวนี้ทางตะเวนขึ้นพี่น้อง เมฆหมอกลง มันก็สิมัวโทรศัพท์มันนะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ยางมันลงเนาะ <coughs> จุจียามนี้ก็ยังมีอยู่บ่ หึ <coughs> ตั้งแต่เกี่ยวข้าวนาน้องเติ้นเฮาก็บ่เคยลงมาจักเทื่อ <coughs> ลุงปวดขาเหรอ ฮะลุง อ้าว จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <coughs> ลุกมาหากินกาแฟ โอ้โห พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกก็ไปออกตั้งแต่พู้น บ้านดง พี่น้องเอ้ย ครัวพู้น ครัวบ้านดง ทางลงนาพอง บ้านน้องเติ้น น้องต้น ป๊าด คนอุกกะลุกบ่เห็นหยังเลย ถ้าจะเกี่ยวข้าวก็รอให้ยางหมอกมันออกเบิดก่อนเนาะ <coughs> ที่หายากพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ทางโป่งได้พี่น้อง มาหาผลกบลงวัด ถืกจังหันพี่น้องจ้า ครอบครัวละ 5 วันเนาะ ป่นกบต้มหน่อไม้เมือวัด อุ่นต้มหน่อไม้ยังหนู <coughs> ผู้ บักแป๊บซี่กับบักเสือ หึ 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 มากองฮีดมานั่นนี่ เบิ่ง หึ ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ เบี้ยมันเต็มเลย ไปหาป่นกบก่อนท่านผู้ชม กบ กบ ว้าย
บ่เด้
ขออนุญาตป่นกบก่อนนะท่านผู้ชม ดูเจมเมื่อจังหันแหละ มันใหม่ ต้ม ป่นกบ เตรียมไปวัดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเลย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดนะ
เฮาสิเมือเองมานี่ แล้วก็ไข่ที่ลูกค้าสั่ง ผู้ใหญ่ใจดีสั่งก็ได้ห้าแผงแล้ว
เหลือห้าแผง
เหลืออีกห้าแผงนะคะ
โอ้ย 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 ปากตบซะยาย
เมื่อวานได้ห้าแผง ห้าแผงครึ่งเนี่ยประมาณ 100 ที่หกแผงพอแฮง ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็เหลืออยู่แค่เก้าฟอง อันนี้ก็ 15 เอง
ถ้าหนูใส่กันมันคงจะเป็นหกแผงแหละ ถ้าสมมตินะ
แผงแล้ว
จ้ะ นี่สิคัดเบอร์ออก
จอกจอก
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ลูกค้าบ้านนาโมงก็บอกว่า เอ้ย ไข่เจ้าขายแพงเท่าไหร่
บ่ทันได้ขายเด้อจ้า
ก็เลยแบบ ยังค่ะ
บ่ทันได้เปิดขายค่ะ
ออเดอร์ยังมาไปเยอะ ยังเท่าไหร่อยู่
ป่นกบ อ่อมหอยเจ๊ดำ เฮาเลยต้มหน่อไม้ป่นกบ
กินข้าวเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้มื้อละห้าแผงแล้ว
วันละห้าแผง วันนี้น่าจะได้หกนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
<laughs> ก็ได้ขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว ได้สิเมือจังงานกันพี่น้องเอ้ย
ไปหาเป็นน้ำไก่
จังหันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แสงแดดอ่อนๆ เนาะ ใยแมงมุม เรียบร้อยแล้วจังหันกะ มาฮอดนี้กันสิได้ลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี แสงตะเวนอ่อนๆ